ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีข่าวด่วนและข่าวพิเศษล่าสุดนะครับเนาะที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือ จี เอ็ม นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่กิจกรรมตัวใหญ่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยมาตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของชุดเลเวลเจ็ดสิบจะกลับมานะครับเนาะและมีการแจกของฟรีไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ด skin ปืน skin ล่มนะครับเนาะหรือว่าท่าทางชุดเซ็ตต่างๆนะครับเนาะเรียกได้ว่ามาครบจบในกิจกรรมเดียวเลยนะครับเนาะคล้ายๆกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนเคยเล่นมานะครับเนาะแต่ครั้งนี้นะครับจะแจกหนักกว่าเดิมนะครับเนาะแล้วก็แจกยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับเนาะแต่ skin ปืนที่จะกลับมานะครับเนาะมีทั้ง skin ปืนเก่ามีทั้ง skin ปืนแรกนะครับทุกคนและชุดเลเวลเจ็ดสิบแล้วก็ลดเลเวลเก้าสิบเก้านะครับเนาะหรือว่าเลเวลเก้าสิบนะครับก็จะกลับมาด้วยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดเซตต่างๆหรือว่า skin ปืนต่างๆนะครับจะมาแจกให้แบบถาวรนะครับเนาะเรียกได้ว่า login เข้ามาก็สามารถรับได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนและถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่มีคลิป จี เอ็ม มายืนยันด้วยนะครับเพราะว่า จี เอ็ม เพิ่งประกาศไปเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของช่อง จี เอ็ม Ato นะครับเราไปดูทางด้านของคลิป จี เอ็ม กันเลยดีกว่านะครับทุกคน
เก่านะ นี่นี่อันนี้นะครับ เลเวลเจ็ดสิบก็ได้เหมือนเดิม นะครับ คือชุดเวลเจ็ดสิบนั่นเองกลับมาแล้ว ใครที่รอชุดเวลเจ็ดสิบอยู่ก็มาได้รอบนี้นะครับ ชุดเวลเจ็ดสิบก็จะมีสามชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นระดับสีม่วงทั้งหมดนะ ก็จะมีเสื้อมีกางเกงยีนแล้วก็รองเท้า ความลำบากก็คือ เหมือนมันจะไม่จับเป็นเซตเดียวกันต้องหาทีละชิ้น <coughs> อยู่ไหนล่ะ แจ็คเก็ต level up แจ็คเก็ต level up อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่มีไหมอ่า มีนะครับ เสื้อกางเกงรองเท้า นี่ตัว level up หรือว่าที่เรียกกันว่าเสื้อเวลเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเลเวลถึงเก้าสิบเก้าก็จะได้เป็น skin รถจี๊ปสีทองมี stat ด้วยนะครับ ก็คือลดความเสียหาย ต่อมานะครับ
ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเนาะเรียกได้ว่า จี เอ็ม ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าชุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันที่สามเป็นต้นไปนะครับกิจกรรมก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าเดือนใหม่มาพร้อมกิจกรรมตัวใหม่เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับไม่เชื่อก็สามารถไปดูในช่อง จี เอ็ม ได้นะครับเนาะก็รีวิวแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรของฟรีบ้างแล้วก็มีอะไรนะครับที่แบบว่าของใหม่บ้างนะครับเนาะส่วนเลเวลเจ็ดสิบนะครับคนไหนที่รอคอยหรือว่าคนไหนที่เลเวลไม่ถึงนะครับเนาะรีบไปปั้นเลเวลได้แล้วนะครับเพราะว่าเลเวลเจ็ดสิบนะครับจะสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามาแจกครั้งนี้นะครับเนาะก็คือ จี เอ็ม นะครับจะแยกกันแจกนะครับเรียกได้ว่าจะแยกกันออกเป็นชุดนะครับเนาะก็คือกางเกงพอกางเกงนะครับเนาะแล้วก็รองเท้าอยู่พอกรองเท้านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะอยู่พอชุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่แยกชิ้นส่วนนะครับเนาะให้เราไปตามหาหรือว่าให้เราไปแลกคนละที่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับไม่ใช่ว่าล็อกอินเข้ามาแล้วรับได้เลยเหมือนแต่ก่อนนะครับเนาะก็คือปัจจุบันนะครับเนาะเราจะได้เล่นกิจกรรมนะครับเนาะเพื่อรับนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับเนาะเรียกได้ว่ามันแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับส่วนคนไหนที่แบบว่ามีชุดเลเวลเจ็ดสิบบ้างนะครับเนาะถ้ามีนะครับฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะว่าทุกคนมีแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเลเวลเจ็ดสิบไม่ได้ใช่ว่าจะขึ้นง่ายๆนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่เล่นมานะครับเนาะก็คือประมาณหกสิบนะครับเนาะไม่ใช่หกสิบนะครับประมาณหกปีนะครับเนาะเรียกได้ว่าเล่น Free Fire มาหกปีนะครับเลเวลยังประมาณเจ็ดสิบห้าหรือว่าเจ็ดสิบหกนะครับเนาะพี่ยังจำไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชุดเลเวลเจ็ดสิบนะครับถ้ามีคือแรจะจัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเวลาใส่ก็จะออกมาเทพประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราใส่นะครับทุกคนก็ต้องกลัวแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ถึงเลเวลเจ็ดสิบเลยนะครับเนาะถ้ามีคนใส่ชุดนี้ในตี้นะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าคนนี้มีประสบการณ์โชกโชนแน่นอนนะครับทุกคนถ้าไม่ซื้อรหัสมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าใกล้จะอัปเดตเข้ามานะครับส่วนกิจกรรมตัวนี้ถ้าคนไหนยังไม่ได้เล่นนะครับรีบเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะหมดไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะหมดวันที่สองนะครับเนาะและกิจกรรมจะมาต่อวันที่สามนะครับเนาะก็คือกิจกรรมจะหมดวันศุกร์นะครับเนาะแล้วกิจกรรมมาต่อจะเป็นวันเสาร์พอดีเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับที่แบบว่า หลายๆคนนะครับเนาะก็คือรอคอยให้มันหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะรับอะไรแล้วนะครับเนาะและสิ่งที่ยังรับได้นะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของชุด booyah นะครับเนาะที่แบบว่าปัจจุบันนะครับเนาะยังสามารถรับได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนยังไม่ได้รับนะครับเนาะรีบไปรับได้แล้วนะครับในส่วนของชุด booyah นะครับเพียงแต่เราหาโทเค็นให้ครบนะครับเนาะเราก็สามารถมารับได้แล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถมารับได้ในส่วนของการสร้างห้องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นให้เราเก็บแต่ละวันนะครับเนาะเพื่อมาแลกในส่วนของชุดเซตต่างๆนะครับเนาะหรือว่า skin ปืนถาวรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเนาะเรียกได้ว่ามี up level ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะและกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเนาะจะหมดวันที่สามนะครับทุกคนก็ถือว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็ใกล้จะหมดไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือนานๆที่จะมาแจกนะครับสำหรับชุด booyah นะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้นะครับก็รีบไปหาโทเค็นแล้วก็มาแลกได้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย